สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เรามานอนพักเต็นท์ริมน้ำกันที่ชลธารวิวนะคะ ทุกคนและตอนนี้นะ เรากำลังจะไปนี่เลยตลาดม้งนะคะ ทุกคนนี่เลยอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตลาดม้งเขามีอะไรขายบ้างนะคะ ทุกคนหนาวไหมดีไซน์หนาวใส่เสื้อเร็วเดี๋ยวเป็นหวัด ยี่สิบสององศาใช่ไหมที่เราดูเมื่อกี้ใช่ไหม
ยี่สิบเก้า แล้วมันเขียนไปยี่สิบเก้าองศา
ฮะ ไม่ยี่สิบเก้ามั้งทำไมเย็นจังอะ
ของหนูยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ตอนมาถึงดีไซน์ดูยี่สิบสององศานะเออต้อง refresh ด้วยนะเน็ตดีเปล่าไหนดูดิ
อันนี้บ้านประตูป่าเลย
ที่นี่อยู่ <laughs> ที่นี่อยู่เส้นไปดอยอินทนนท์นะคะ
โห
ทุกคนก็คืออีกขึ้นไปอีกนิดนึงจะถึงดอยอินทนนท์แล้ว ไปเสร็จย่างไปดูกันนี่ตลาดม้งอยู่ตรงนี้ มาแล้วไหนดูซิมีอะไรขายบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นของฝากเนาะ นี่ มีลูกพลับกับสาลี่ด้วยมีสตรอเบอรี่ด้วย ลูกพลับสดถุงละร้อยห้าสิบบาท
เคยได้ยินหนึ่งครั้งหนึ่งว่า
แอปเปิลสีทองหนึ่งร้อย ลูกพลับอันนี้ร้อยนั้นร้อยห้าสิบ อันนี้อะไรอ่ะ
ถุงละยี่สิบ
บัวหิมะ บัวหิมะถุงละยี่สิบบาทเคยกินเหรอ
พี่แบบว่าอยากกิน
อ๋อกาฟูเคยกินกินเป็นใช่ไหม
กินเป็น
ถุงละยี่สิบบาท มีอะไรอีก มีพุทรา พุทรานมสด
ตังอยู่ในกระเป๋า
ร้อยหนึ่ง <laughs> นี่ไง อันนี้มีเยอะแยะเลย
ร้านไม่ไม่รู้
นี่แม่ชอบกิน อันเนี้ย
กินได้เลยจ้าตัวเอง
ฮะ อ๋อ นี่เยอะแยะเลย มีให้ชิม อืม นี่ บัวหิมะ ดีไซน์ไม่ชิมเหรอ กาฟูเป็นไงบ้าง
What?
หวานใช่ไหม นี่ไงผัก เดี๋ยวเราต้องซื้อผักกาดขาวไปกินกับชาบู ไปเราเดินดูให้ทั่วก่อนมันมียาวนะ นู่น มีตรงนู้นอีกปะ นี่ใครไม่มีอุปกรณ์กันหนาวเขาก็มีขายนะ หมวกเสื้อกันหนาวอะไรเงี้ย ปะ นี่ใครไม่ได้เตรียมอาหารมาไม่ได้เตรียมของกินมาเขาก็มีร้านอาหารนะคะ ทุกคน แคบหมูน้ำพริกหนุ่มไส้อั่ว ไก่ย่างไส้ย่างหมูย่างมีหมดเลย นี่ ร้านอาหารตามสั่งก็มี ป่ะถึงละตลาดม้งส่วนใหญ่จะเป็นของฝากเนาะอ่ะเดินดู เดินดูให้ทั่วเลย สนใจไหน อืมผักเปิดลิงก์
นี่ไว้
เยลลี่ผลไม้แอปเปิ้ล
ชอบตรงไหนวะ
ฮะ
หลายอย่างเนี่ย
เนี่ยผลไม้พับกับสาลี่เมลอน อืม อืมมีสตรอเบอรี่แล้วอะ
ไม่เคยกิน
พฤศจิกายนมีสตรอเบอรี่แล้วนี่
อะไรวะ ที่เรียน อยาก
บัวหิมะ อันนี้เขาเรียกบัวหิมะ <laughs> เฮ้ยมีแครอทจิ๋ว
หมาใจดำ
อืมฮึ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของฝากนะนี่ แอปเปิลกับสาลี่ บัวหิมะ มีข้าวเกรียบด้วย ส่วนใหญ่ก็คือจะขายคล้ายๆกันนะคะทุกคนอ่าเน้นเป็นของฝากเนาะ
ส่วนใหญ่เราเห็นแมคคาเดเมีย
ของอบแห้ง ใช่ เป็นของอบแห้ง เป็นถั่ว เป็นอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็มีผักผลไม้ตามฤดูกาล
เห็นแต่แมคคาเดเมีย
อืมหอมสตรอเบอรี่
สงสัยเขาขายเยอะเห็น
อืม
ไม่มี
หุยร้านนี้ไม่มีน้อยหน่าทุกคน สตรอเบอรี่แดงมาก นี่แก้วละยี่สิบบาท กาโฟกินไหมสตรอเบอรี่อ่ะสปสตรอเบอรี่จิ้มพริกเกลือ
นี่เอาเป็นเกี้ยวยี่สิบบาท
แก้วละยี่สิบบาท
สามเกี้ยวห้าสิบ
ดีไซน์ไม่กินสตรอเบอรี่กินปะเอาไหมล่ะ
ใส่พริกเกลือได้
ฮะเอาไหมล่ะ ส่วนอ่า ทางนี้เน้นเป็นผลไม้แล้วอะโวคาโด เนี่ยน่ากินเนาะเฮ้ยสาลี่ทอง เอ้ยแอปเปิลทอง แอปเปิลทอง
สาลี่
<laughs> รวมกันไงมาร้านนู้นเจอสาลี่มาเจอร้านนี้เป็นแอปเปิลเลย เนี่ย
ส่วนใหญ่เห็นแต่แมคคาโรนีเหนียว
ของกินเยอะของฝาก
ไอติม
ของฝากเฮ้ยมีข้าวแตนเอาไหมข้าวแตน ของแท้ดีไซน์เนี้ยข้าวปลุกอะข้าวปลุกงาอันนี้ของแท้
อืม นี่
อันนี้ของแท้
เป็นซาบะเยี่ยน้อยอ่ะ
มันปิ้ง มันปิ้ง ข้าวโพดคลุกเนย
จะกรอบให้หนูไหม อุ้ย
ไม่รู้สิ หนูก็ต้องบอกเขาว่าเอากรอบๆ <laughs> จะกรอบไหมซื้อทีไรก็ไม่เคยได้กรอบ กินเลยคะ
ข้าวโพด
เอาเลย ข้าวโพดคลุกเนยยี่สิบบาท เอาข้าวโพดหนึ่งค่ะ เอามันหัวหนึ่ง
เอาซองไหนคะ
สีส้มก็ได้มั้ง
เอาหัวเดียวใช่ไหม
เขาบอกคล้ายๆกัน
ค่ะถ้ากินแล้วก็คล้ายๆกัน เอาเอาหัวไหน
หัวไหนก็ได้ ผ่าผ่าเลยได้ไหมกินเลยอ่ะ
ผ่าเลย
นี่มันเผาหัวละยี่สิบบาท
โคตรถูก
อากาศหนาวหนาวต้องกินมันเผานะ นี่โอ้โหไอออกไอออกไป กินด้วยกัน ที่จริงวันนี้แม่ก็เอามันมานะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เผาไงเราต้องรอเผา <laughs> เรากินอันนี้แก้ขัดไปก่อน กินอันนี้ไปก่อน ลองท้อง
แต่นี่มันพอง
ข้าวปลุกงา ใช่ไหมข้าวปลุกงาใช่ไหมลูก
ขอให้มันแตกบ๊อบ
นี่ <laughs>
เฮ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย พองแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
แตกแตกแตก
มันพอง นี่ เฮ้ย เพราะว่าเราเราจะเอาแบบกรอบไงใช่ไหม มันก็เลยต้องให้มันพองหลายๆรอบ ได้แล้วค่ะ เอากี่แผ่นอะ แต่ตัง
กูจ่ายตังค์ลูก
สามแผ่น โอเค
มันร้อนมาจาก
นี่ นมข้นหวาน ถือนมข้นไปด้วย
โอ้เต็มมือหนูแล้ว
นี่เขาให้จิ้มกินแบบจิ้มนมข้นหวานกิน
เหมือนมายองเนสเลย
โอเค ค่ะอ่ะตังทอน
เหมือน เหมือนของเหมือนมายองเนสเลยของ
นมข้นหวานค่ะ
นมข้นนมข้น
ไปโอเค นี่นะคะทุกคนเมื่อกี้เราไปตลาดม้งมาก็ซื้ออะไรนะข้าวปุ๊กซื้อมันหวานซื้อข้าวโพดเนาะแล้วก็ตอนนี้เรามาแวะมินิมาร์ทนะคะทุกคนมาซื้อตะแกรงซื้อผักซื้อ อ่าเมลอนเอ้ยแคนตาลูปเอาไปไว้กินคืนนี้นะนี่เลยปะเดี๋ยวเราก็จะเข้าที่พักกันแล้วนะคะทุกคนใครอยากมาเที่ยวที่เชียงใหม่ก็มาได้เลยนะคะที่ชลธารวิวอยู่ตรงข้ามตลาดม้งเนาะ บ๊ายบาย